สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เสาก็มาส่งอีกแล้วพี่น้อง ลุงเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนน้อย เฮ็ดศาลาน้อยอยู่ในอันหนองนี่เนาะ โครงการมีมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดนี่ ในหนองนี่สิเฮ็ดเป็นศาลายื่นออกไปแบบคล้ายๆอันทางฝั่งไทยนั่นเด้พี่น้อง อันหม่องเพิ่นเฮ็ดศาลาอันริมคลองนั่นเด้ หม่องแถวคลอง เพิ่นก็สิมีศาลาเนาะ นั่นแหละ ลุงเพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้องนี่ เฮ็ดลงในนี้แหละ เฮ็ดหม่องนี้เลย ผู้ขาผู้ขึ้นมาแปะตะพัง โครงการใหม่พี่น้อง เฮ็ดศาลาน้อยๆ เสาสี่ต้น อันนี้อยากขึ้นนำเขาบ่นี่ อยากขึ้นรถบ่นี่ ไปขึ้นไป ไปขึ้นรถ สาวเอื้อยช่วยล่ะ กำลังช่วย ถูหญ้า ถูหญ้า
โอ้ อยากซ่อย
ถูหญ้าเร็ว เติ้ล ถูหญ้า อ้าว ถูหญ้า ถูหญ้า โอ้ย มีแต่ผู้บ่ถูหญ้าละบาดนี่
พอสิแล่นใส่หม้อ
ถูหญ้าลูก ถูหญ้า ถูหญ้าก่อนนี่
ข้างหลัง
บ่เห็นฮอดกล้องพ่อ สิหาทางไปหาพ่อบ่ บ่นอน บ่อยู่ บ่นอน สี่เสาพี่น้อง คล้ายๆแบบเขยหล่าเว้าแหละ อยู่ฝั่งไทยนะเนาะ เขาเฮ็ดเป็นศาลานี่ หม่องอันแถวคลอง สิเฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้อง หม่องเกือปลา หยัง
พาลงมาเบิ่งดำแกงไก่บ่จักมื้
ปลาดำแกงไก่บ่
อย่า อย่า อย่า
แสดงว่าเสาตัวยาวนะสิหม่องไม้นั่น หม่องไม้วางไว้นะ มีเสาสั้นกับเสายาวบ่ สั้น ตัวสั้นนี่น่าสิติดตะพังเลย คาเพียก คาเพียก ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ มีเพียก มีเพียก
เลยลงหนองเนาะ ไคดอกบ่ทันได้มีน้
ำ บ่มีน้ำกะแม็คโครแล้วสิได้มายก แม่นอีหลี โอ้ย โตยาวมันสิอยู่หม่องไม้ มันสิไปพ้นขึ้นมาบ่เนาะ
ซ่างแท้
พาไปเบิ่งพี่น้อง หม่องไม้เด้ มันสิพ้นขึ้นมาอยู่บ่
โตสั้นน่ะอยู่โตเทิงบ่
เออ โตสั้นน่ะเป๊ะเลย เบิ่งเลย นี่พี่น้อง โตสั้นนี่ประมาณเมตรปลาย โตยาวประมาณ 2 เมตร 50 สงสัยประมาณนั้นแหละ สี่เสา
3 เมตรพู้นบ่จัก
โตยาวนี่เนาะ ประมาณ 2 เมตร 50 หรือ 3 เมตรนี่แหละ โอ้ย จับหัวน้องแหงนบ่ หรือว่าน้องแหงนไปเอง
ใจเย็นโลดนะสู เอ้า
ไผสิชนะเนาะ พู้น มันบัดบ่สู้อ้ายซะ อ้ายบัดมือไว
มันบ่เจ็บอีหลีนะ มันจะ
เออ น้องใจเย็นเด้น้อง
พากันถิ่มซะ
น้องน่ะใจเย็น แต่อ้ายน่ะ <laughs> ใจฮ้อน อยากแพงนี่
แต่ทำอิดกะแพงอยู่
เออ ต่อไปผัดหยุม
เดี๋ยวจบ จบ จบ อ่ะ ถูหญ้าป้าลุง
โอ้ย ถูหญ้าก่อน ถูหญ้า
ถูหญ้า
เออ มันก็ถูผู้หนึ่ง อ้ายถูเลย น้องได้ถูได้ไหม เออ เก่ง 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 ถูหญ้าลูก
ถูหญ้าป้าลุง
เออ อ้ายถูแล้ว โตบ่ถู โอ้ย
อันนี้นะถูเลย
เออ เก่ง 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 โอ้ มีแต่ผู้เก่งๆ ไป ไปหาอยู่หานอนบัดนี้
หาอยู่หานอนบ่
หาอยู่หานอน นี่แหละพี่น้อง หม่องนี่แล้ว นี่ นี่เด้ หม่องไม้เพิ่นสิเฮ็ดหม่องศาลาริมหนอง แล้วก็เลี้ยงปลา มาอาหารให้ปลา ก็ย่างชมวิวได้เนาะ เสาสี่ต้น หลักอันนี้เฮากะ ช่างเพิ่นกะเทสิแล้วแล้วนี่ ฮอดพู้นแหละ ฮอดมุมเลย ฮอดมุมป่าแล้ว หม่องนี้น่าสิเป็นประตู เป็นประตูเวลารถไถมา เวลาสมมุติเฮาอยากเอาข้าวมาปั่นในนี้ กะสบาย แถวนี้นะขุดเองบ่ตาไค
โอ้
<laughs> ขุดเองหมดบ่ลุง
เขียวมาเพาะ
รวมแล้วล่ะ ทั้งขุดทั้งถม <laughs> หนักกว่าเฮ็ดโตในครัวอีก เพราะว่ารถมันหินมันอยู่ไกลเนาะ เฮาบ่ส่วนเอาหินอันนี้มันบ่ได้บ่
ส่วน
<laughs> บ่เอาสิดินอันนี้บ่
แต่ละรถ
บ่แฮงเนาะ
สบายดีเนาะ
จนสิบ่มีเสียง เอาแล้วพี่น้องเอ้ย แถวป่านี่กะเต็ก
ขุดใหม่เบิดมันก็
แปลงคือเก่าเนาะ ได้แปลงเองคือเก่า อันนี้โตตั้งนี่แบบว่าได้หมดเลยบ่ มีแต่เทอย่างเดียว มีแต่เทอันปูนอย่างเดียวเลย พอดีเขาหาเห็ดปวกอยู่พี้ สิโค้งเมือกะยากเด้บาดนี้
คิดคุ้มตาคักอีหลีเด้ คือเขาจะหักบ่นำบ่ซะ
หือ
เขาได้มาขุดบ่ทางนั้น
ทางใด
ทางห้องน้ำเด้
บ่ ไปหาหมอเด้ เจ็บท้อง
ยังไปติดคุ้ม
สิขุดแปลงใหม่บ่ หรือขุด เริ่มขุดเลย
ขุดใหม่ เขาขุดฮอดตั้งแต่หม่องเสาไฟนี่เด้
เออ
บ่ทันได้ขุดฮอดห้องน้ำเด้
เฮ็ดฮอดห้องน้ำบ่เนี่ย
เออ ก็ส่ำหมู่นั่นแหละ ทำทางหน้าเด้ ทำทางเลิก
ทางนั้นก็ขุดอยู่บ่ บัดนี้ หรือขุดแต่ทางนี้บ่
ขุดแต่ทางนี้นะ
ทางนั้นบ่ได้ปิดติเนาะ
ทางแถวหน้าห้องน้ำไปนะ
เออ
ลาวเฮ็ดกำแพงติตัวนั้น
เออ ข้อยนึกว่าบ่ได้ปิด ข้อยนึกว่าปะแบบว่าล้นจ้นโลด
อ๋อ ลาวเฮ็ดกำแพง โอ้ บายว่ะ
ยังมีปลาใหญ่อยู่เด้โตสองโต
ปลาตะเพียนบ่หรือปลาจีน
คันบ่ปลาจีนกะปลานิล
ปลานวลจันทร์มันมีแต่ส่ำแขนนี่นะ ในหนองโตนี้นะ
แม่นมันหมดแล้วบ่จัก
ยัง ปลานวลจันทร์มันอยู่ขี้ตม มันบ่เบิดง่ายดอก
เออ มันหม่นบ่ ควายก็ลงมาแม่บ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่
เออ เจ้าก็ช่วงหยุดหยุดก็บ่ฟัง
โอ้ย แนวมันฮ้อนเนาะ มันกินน้ำพร้อม กุยหมดแล้วนะ จักหน่อยก็ได้
มันบ่มีน้ำกินเด้
เออ มันบ่มีน้ำกิน
คือหนองเขาเฒ่าตาเขา คนอยู่ตลอด มันลงบ่ได้
ลงบ่ได้แล้วเนาะ
เขาไล่
แต่เก่ามันมีแต่ของเขาเจ้าเนาะ อันนี้มันบ่ได้แล้ว
แถวนั้นก็พู้น เพิ่นสิฮอด สมมุติวิดพู้น พาเฒ่าจ้อยพู้นมากินแถวนี้เด้เนาะ บาดนี้ก็แค้นขึ้นมาแล้วบาด
แม่น ยามพัดยามแล้ง
เออ แต่ว่าโตแดงมันก็เริ่มสิเบิดแล้ว
เจ้าว่ามันกินบ่ได้แล้วบ่จัก น้ำเนาะ
ยังหลายแต่ในอันโต่งสมาดอะไรครับ เราบ่อยู่จัก
เออ อยู่ลุ่มนะบ่
โต่งแล้วน่ะยังอยู่
เขาเจ้าควัดสางอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ลงใกล้คือกัน
บ่นะ สงสัยสิบ่มีไผควัดดอกเนาะ ทางลุ่มน่ะ
ใส่เยอะๆเลย
กระบะหนึ่งนี่ได้จักอันนี่นะ
หลายแล้ว เขาจะปลูกมาเลย
ซุมนี่นะขุดบ่ หรือว่าแปะซื่อๆนี่นะ บ่ มันเป็นตาบ่อยากอยู่เนาะแถวนี้เนาะ บ่ พี่น้องเฮ็ดพู้นเลย ทางป่านี่มันถี่บ่ตาไค ทางป่านี่ถี่บ่หรือส่ำกัน คือเหลียวเบิ่งหลักคือหลาย เล่นๆกัน
2 เมตร 5 เมตร 5 เมตร 70
ตัวยาวนะเท่าใด 2 เมตร 70
เมตร
3 เมตร
บ่ ข้อยสิยับลงมาเฮ็ดหว่างขนาดมันสิ
อันนั้นเฮ็ดหม่องใด เฮ็ดหม่องไม้ไผ่นะ
เออ ไม้ไผ่กับตัวนึงอยู่เทิงๆหั่น
มีเสานั่นแบบลอย
มีปูนบ่
ปูนลอยไปลอยมา
แบบว่าเป็นคือแพเลย
ตักเอาน้ำปูนนั่นติ
เอียงไปข้างนึงติ หม่องเท
<laughs>
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี